ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับก็มีการนำหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับซ้ำซากพร้อมมีการวางแผนแก้ไขปัญหาในระยะเร่งด่วนที่บริเวณอ่างเก็บน้ำน้ำซับหินเพลิงที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นายนริชาโคสาศิวิไลครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ครับพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายรุ่งโรจน์ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เขตเก้าและหัวหน้าส่วนราชการครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากบริเวณอ่างเก็บน้ำซับหินเพลิงบ้านซับคะนิ่งหมู่ที่สิบเอ็ด สิบสองและสิบสี่ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับมีนายเอกวัฒน์ พ่วงประโคนนายอำเภอโนนดินแดงพร้อมส่วนราชการให้การต้อนรับพร้อมกับมีการรายงานสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่รายงานการดำเนินงานโครงการสถานีบริการผลิตน้ำประปาส่วนเพิ่มขยายให้แก่ผู้ใช้น้ำประปาในพื้นที่ตลอดจน ได้ร่วมหารือวางแผนการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่น้ำนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคต่อไป สำหรับอ่างเก็บน้ำซับหินเพลิงนี่นะครับเป็นแหล่งผลิตน้ำประปาเพื่อใส่ในการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านซับคะนิ่งทั้งสามหมู่บ้านนั่นก็คือหมู่ที่สิบเอ็ด สิบสอง และสิบสี่มีประชากร สองพันยี่สิบสาม คนมี สี่ร้อยสามสิบ ครัวเรือน โดยในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับสถานการณ์น้ำอ่างเก็บน้ำซับหินเพลิงนี่มีปริมาณน้ำลดลงอย่างรวดเร็วจนแนมเห็นเนินดิน ที่มีน้ำตื้นเขิน ซึ่งประกอบกับอ่างซับหินเพลิงนี่ก่อสร้างมานะครับเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีเหตุให้เกิดตื้นเขินหนาดินโดยร่วมโดยรอบอ่างนะครับ สุดโตลงทับถมเป็นพื้นที่กว้างก็คาดว่าปริมาณน้ำจะใส่ประโยชน์ต่างๆจากอ่างเก็บน้ำนี้ได้บ่เกินสิ้นเดือนนี้ครับปัจจุบันปริมาณน้ำที่เหลือพอสังเกตนะครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชุมชนก็มีการวางแผนกันนะครับมีแผนที่จะ นำเสนอขอรับการสนับสนุนความช่วยเหลือขุดลอกอ่างรับน้ำนี่และก็ขอรับการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำแรงดันสูงนั่นเองครับ